สี่สิบแปด ตำรวจนะครับที่ฟ้องผมในคดีน้องแตงโมนะครับนะ ก็วันนี้นะครับทางชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ก็ได้มีการยื่นคำแก้ฟ้อง สี่สิบแปด ตำรวจนะครับ นะของภาคหนึ่ง นะแล้วก็ร่วมกับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินสน.ประชาชื่น แล้วก็สภ.เมืองนนทบุรีรวมแล้วสี่สิบแปดคนในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นะครับตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดมาตราหนึ่งเจ็ดสามมาตราสองร้อยวงเล็บสองซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตนะครับถ้าสี่สิบแปดตำรวจ นะครับนะ ศาลให้โอกาสผมได้มี นะครับการไต่สวนมูลฟ้องนะครับเราก็ได้เตรียมผู้เชี่ยวชาญ นะครับทุกด้าน ที่เรามั่นใจว่าถ้าได้มีโอกาสไต่สวนมูลฟ้องนะ ซึ่งจะมีการฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาเนี่ยวันที่สอง นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกา ถ้าเราได้มีโอกาสได้ไต่สวนมูลฟ้องผมมั่นใจว่า ทีมงานของชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับที่มีศักยภาพนะครับมีแล้วก็มีฝีมือ รวมทั้งมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆมากมาย จะสามารถทำให้ศาลประทับรับฟ้องมีมูลได้นะ และผมบอกได้เลยว่า คดีนี้ จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของชมรมช่วยเหลือกรรมกับทีมงานทั้งหมด ที่เราจะพลิกประวัติศาสตร์ในคดีของแตงโมนะครับซึ่งเราทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมด ผมทำ กับน้องทีมทนายฟาร์ม นะครับกับทีมของ ผู้รู้กฎหมายนะที่อยู่เบื้องหลังนะครับ กันมา สี่ห้า วันนะครับ แทบจะไม่ได้หยุดเลยนะครับ ตั้งแต่เช้ายันถึงประมาณเกือบทุ่มนะครับแทบจะทุกวันนะครับไม่มีการหยุดโดยมีเอกสารทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ แผ่นนะครับในการยื่นแก้คำฟ้อง ในครั้งนี้ตามที่ศาล คดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางสั่งให้เราแก้ไขเป็นครั้งที่สองนะครับนะผมก็หวังว่าเอกสาร สี่ร้อยห้าสิบ แผ่นเนี่ยถ้ารวมทั้งวัตถุพยานรวมทั้งพยานเอกสารนะครับต่างๆเนี่ยก็เกือบพันแผ่นนะ จึงเชื่อว่า นะครับเรา อาจมีโอกาสได้มีการไต่สวนมูลฟ้องนะครับผมเชื่อนะครับว่าผู้พิพากษาทุกคณะหรือทุกแห่งในทั่วประเทศไทยก็อยากจะรู้ว่าน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรนะดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราได้มีโอกาสนะครับสิ่งที่เราจะนำพิสูจน์ในชั้นศาลให้กับท่านองค์คณะผู้พิพากษาเห็นนะ ผมเชื่อว่า ถ้าให้โอกาสพวกผมได้มีการไต่นะ สี่สิบแปดตำรวจทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่สามารถแก้ข้อกล่าวหาของเราได้ นะแต่เราแก้ข้อหาเขาได้แต่เขาไม่สามารถแก้ข้อหาผมได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีการเฮโลสารพา ไม่ว่าจะเป็นสภ.เมืองนนทบุรีก็จะเอาตัวผมไปฟ้องยังอัยการนนทบุรีคดีที่สน.ประชาชื่นนะครับก็จะเอาผมไปฟ้องนะครับที่ศาลอาญา รู้สึกจะเป็นศาลอะไรศาลอาญารัชดามั้งก็จะไม่ผิดนะครับนะ ก็ผมไม่ได้มีปัญหาแล้วครับจะผมไปฟ้องที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ขอเป็นเดือนหน้านะครับไม่ใช่เดือนนี้นะเพราะเดือนนี้ เรามีภารกิจช่วยชาตินะครับในการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการให้เบาะแสนะ เราจะขนทีมงานของเราทั้งหมดเนี่ยทุกสภาพกำลังนะครับ ไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพนะครับครั้งใหญ่นะครับที่เราจะมีการระดมนะครับทุกสภาพกำลังของเราในการไปร่วมมือกันในการปราบปรามมิจฉาชีพที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็ตามนะครับจะเป็นใหญ่แค่ไหนก็ตามจะเป็นลูกนักการเมืองก็ดีลูกตำรวจก็ดีนะครับหรือลูกข้าราชการคนไหนก็ดี เราบอกให้เลยว่าเบาะแสที่เรามี เราจะมีการระดมสภาพกำลังของเราร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นของเถื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนันออนไลน์นะครับหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนไทยใหญ่ระดับไหนก็แล้วแต่คนจีนใหญ่ระดับไหนก็แต่นะครับก็จะมีการนะครับระดมสภาพกำลังของเราทั้งหมด ให้เบาะแสกับเจ้าที่รัฐนะครับ นะอันนี้เรียนให้ทราบพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกเวลาของเราในการทำงานนะครับนะ คนที่เป็นแฟนคลับของเราก็จะรู้ว่าเราทำงานเพื่ออะไรนะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราเลยแต่เป็นเรื่องที่ แตงโมเนี่ยผมสู้มาถึงวันเนี้ย นะ ยี่สิบสี่กุมภาจะครบรอบแตงโมหนึ่งปี นะ ผมวันนี้ ศาล ทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยกำหนดให้เราส่งแก้ไขคำฟ้องเนี่ยภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าเราส่งไม่ทัน ศาลจะยกฟ้องทันทีนะครับ ซึ่ง เราทำกันถึงดึกดื่นนะครับวันนี้เนี่ยเราส่งศาล เวลา สิบสี่นาฬิกา สามสิบห้านาที นะก่อนศาลปิดเพียงแค่ สองชั่วโมง นะ ผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานทุกคน ขอบคุณนะครับนักกฎหมายนะที่มาช่วยผมทุกคน ขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ช่วยกันทำคดีแตงโม ขอบคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะขอบคุณมนตรีนะ นะครับขอบคุณทนายทีแล้วก็น้องๆในสำนักงานผู้หญิง นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องสำนักงานผู้ชาย นะทุกคนที่ช่วยกัน นะครับมาทำคดีแตงโมจนสามารถ ส่งฟ้อง ให้กับ ท่านผู้ว่าสาทันวันนี้นะครับนะ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยวันที่สองมีนาคม นะหกหก เก้าโมงเช้า เราก็จะได้มาฟังกันว่าศาล นะครับ ทุจริตประพฤติชอบกลางจะมีคำสั่งอย่างไรนะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่างที่ผมบอกอะถ้าเราได้มีโอกาสไป คดีนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ ที่เราจะได้พิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่าง แล้วผมเชื่อว่า จะมีคนนอนไม่หลับอีกเยอะนะครับนะ หนึ่งปีที่แตงโมเสียชีวิตไป ผมไม่เคยลืมนะครับว่าแตงโมเสียชีวิตแบบไหน บาดแผลขาข้างขวาของแตงโม นะครับถูกรอยกรีดนะครับด้วยของมีคมหรือหรืออาจจะเป็นที่มีดก็ได้นะ นะครับพวกนี้มันคือภาพที่อยู่ในติดตาเรา นะ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าแตงโมตายเพราะเกิดจากความประมาท ผมไม่เชื่อว่าแตงโมตายเพราะตกท้ายเรือตายผมไม่เชื่อว่าแตงโมเกาะขาแซนตาย ผมไม่เชื่อเลยนะครับว่า นะครับแตงโมเนี่ย จะพัดตกกาบเรือด้านซ้ายเหมือนที่แซนพูด ผมไม่เชื่อนะครับว่าเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นเนี่ยจะมีการดูดแตงโมเอาขาเข้าไปตรงกลางใบพัดเรือสองขานะครับผมไม่เชื่อสิ่งต่างๆที่เป็นพยานของ จี พี เอส นะครับผมไม่เชื่อว่าตำรวจเนี่ยนะครับไม่ได้มีการแก้ไขเวลานะของ จี พี เอส ให้ตรงกับรูปภาพของกระติกนะ นะครับอันเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะ พอเรา ตั้งสมมติฐานไม่เชื่อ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 เนี่ย แล้วเราก็โดนนะครับโดนยัดข้อหามาหกคดีซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวในเรื่องหกคดีเนี่ยเพราะเราถือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ที่โดนฟ้องมากที่สุดในรอบสิบเอ็ดปีสองร้อยกว่าคดีนะแล้วก็ผ่านนะครับไม่ได้ถูกคุมขังเลยแม้แต่คดีเดียวเนี่ยนะมาจนถึงวันนี้เราถือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะแล้วก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ มาโดยตลอดนะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้หกคดีที่ยัดข้อหามาไม่ว่าจะเป็นพหลโยธินประชาชื่นหรือนนทบุรีเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าผมไม่ได้ซีเรียสเลย ผมมั่นใจในทีมงานของเราที่เราสู้กันมานะครับหลายปี ห้าหก ปีที่ผ่านมาในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาถึงสองร้อยกว่าคดีเนี่ยแล้วเรารอดมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย เพราะผมมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมผมมั่นใจว่าผู้พิพากษาเนี่ย นะครับ มีความเป็นธรรมนะ กระบวนการธรรมของบ้านเราเนี่ยศาลสถิตยุติธรรมยังมีความ นะครับยุติธรรมแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้นะตำรวจอัยการเนี่ยมันอาจจะพึ่งไม่ได้หรอกบางเรื่องบางราวนะเหมือนคดี วีระโชติเนี่ยนะครับอัยการนี่อัปยศมากนะ คดีผมเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าที่ผมโดนคดีแตงโมเนี่ย เป็นคดีที่แบบ ข้อความเนี่ยไม่มีข้อความหมิ่นประมาทเลยแต่ก็อาศัยว่าเป็นตำรวจด้วยกันเองมาแจ้งความด้วยกันเองแล้วก็มาบอกว่ามีความเห็นว่าผมหมิ่นประมาทใส่ความ นะ ผมก็ ล่อทั้งพนักงานสอบสวนล่อทั้งคนมาแจ้งความแล้วก็หาแจ้งความเท็จนะแล้วก็มีความผิดเนี่ยโทษจำคุกตลอดชีวิต เวลาผมทำเนี่ยคดีหมิ่นประมาทโทษแค่สองปีนะ ปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ นะแต่เวลาเขาโดนเราเนี่ยเขาโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ผมไม่มีดาวนะผมไม่มีดาวผมไม่มีดาวบนบา นะผมเป็นแค่คนหัวล้านคนหนึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งธรรมดาที่ไม่มีดาวแต่พวกนี้มีดาวมันมียศมีตำแหน่ง นะครับมีวาสนา เราแค่ประชาชนคนหนึ่งถ้าเราสามารถน็อกเขาได้ มันก็คือความภาคภูมิใจของพวกเราที่สามารถเอาผิดนะครับเจ้าที่ที่นะครับประพฤติมิชอบในวงราชการได้ดังนั้นเนี่ย นะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจของพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศผมให้สัญญานะครับว่า คดีแตงโมเนี่ยครับ เราจะทำให้ถึงที่สุดนะ นะครับจนถึงอุทธรณ์นะนะ นะครับนะทุกอย่าง เราจะยึดมั่นในคุณงามความดีที่เราทำมาตลอดเวลาสิบเอ็ดปีนะครับนะ แล้วเราก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะ ช่วยกันนะครับ คดีแตงโมยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร ดังนั้นเรายังมั่นใจในทีมงานของเราที่เรานะครับ เก็บเกี่ยวรายละเอียดนะครับในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะทุกๆมิตินะครับทุกด้านเราเก็บมา มากมายนะครับในรอบหนึ่งปีที่จะครบวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะหนึ่งปีที่แตงโมจากไปนะผมในนามชมรมนิติกรรมนะครับก็ขอบอกนะครับแตงโมว่า นะสัญญาว่ายังไงผมก็จะปฏิบัติตามสัญญาที่ผมให้ไว้กับแตงโมนะตั้งแต่วันที่แตงโมเสียชีวิตจนถึงวันนี้นะครับ แล้วความยุติธรรมของแตงโมต้องเกิดขึ้น โดยไม่ต้องร้องขอ แล้วก็ทุกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมจ่ายเองโดยไม่มีต้องมีใครจ่ายนะครับทุกอย่าง ผมเป็นผู้ นะครับยอมเสียสละนะครับเพื่อให้คดีนี้นะครับให้แตงโมได้รับความยุติธรรมผมยืนยันมาโดยตลอดเวลาที่ผมทำงานมาสิบปีเนี่ยผมไม่เคยเจอคดีไหนที่อัปยศเท่ากับคดีแตงโมนะคดีจอมทรัพย์ว่าเลวร้ายแล้วแต่เป็นเรื่องเก่าที่เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าป้ายทะเบียนของจอมทรัพย์มันไม่ตรงกับป้ายใหม่ที่มีการนำมาพิสูจน์ในชั้นศาลนะรูน็อตรูเดียวมันสามารถพลิกชะตาของจอมทรัพย์ได้แต่คดีแตงโมเนี่ยตกท้ายเรือนะครับมันจะเป็นการพิสูจน์ว่าแตงโมเนี่ยไม่ได้ตับตามที่แซนพูดแล้วก็นะครับไม่มีนัก กฎหมายคนไหนหรือนักทฤษฎีนิติวิทยาศาสตร์คนไหนหรือหมอคนไหนหรือผู้เชี่ยวชาญเรือคนไหนเชื่อว่าแตงโมตกท้ายเรือทางกาบเรือด้านซ้ายแล้วก็โดนขาข้างขวาโดนใบพัดเรือนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ